สวัสดีทุกท่านครับผมสุพรรณออโต้คาร์ครับชุมแพครับขอนแก่นครับผม ท่านใดหารถเก๋งเอาไว้ขับไปทำงานเอาไว้ขับไปซื้อของในตลาดงวดเบาๆ สามพัน สี่พัน ครับผมเชิญเลยครับผมนี่รถเก๋งล้วนๆครับผมนี่ครับผมนิสสันอัลเมร่านิสสันโนต นี่ครับนิสสันมาร์ช อ่า มิตซูบิชิมิราจครับผมเยอะ วีออสเอย มาสด้าสองเอย ฮอนด้าซิตี้ โตโยต้าอัลติส นี่ครับผม โตโยต้าวีออสครับผมนิสสันอัลเมร่าครับผม มิตซูบิชิแอททาครับ Honda Civic เอฟ บี Honda Jazz นิสสันจูกโอ้โห ออกรถศูนย์บาททุกคันทางร้านครับออกรถศูนย์บาททุกคันทางร้าน งวดถูกมากครับคันละแสนสองแสนทั้งนั้น คันละแสนสองแสนทั้งนั้นครับไม่มีคันไหนเกินสามแสนเลยครับผม แสนกว่าบาทแสนกว่าบาทสองแสนกว่าบาททั้งนั้นครับผมใครหาอยู่เชิญครับผม ใครหาเก๋งส่งงวดเบาอยู่นะครับผมเชิญเลยนะครับใครไม่มีที่ไหนไม่มีเรามีนะครับแสนสองแสนไม่เกินสามแสนสักคันครับผมอย่าว่าไม่เกินสามแสนเลยไม่เกินสองแสนห้าด้วยซ้ำครับผมแสนสองแสนทุกคันออกรถศูนย์บาทครับทำสัญญาออนไลน์ได้ทั่วประเทศส่งรถฟรีถึงบ้านรับประกันรถหลังการขายออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำประกันครับผมขอแค่ท่านมีเครดิตมีอาชีพชัดเจนเราดันให้ทุกเคสรับประกันว่ามาหาเราไม่ผิดหวังครับผมฝากด้วยครับผมครับ